กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มีหลายท่านส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะครับว่า Redeem Code Redeem ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับก็คือ ไปที่เมื่อเราเข้ามาหน้าเนี่ยใช่ไหมหน้า Home เนาะเราก็ไปที่ PlayStation Store นะครับผมก็คือไอ้กล่องถุงเนี่ยพอเริ่มมาเนี่ยตรงนี้โอเคทุกคนก็จะดูเกมปกติใช่ไหมทีนี้ให้เรามาที่เมนูด้านบนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีจุด3จุดตรงคำว่า more นะครับกดเข้าไปนี่ไง redeem code นะครับผมเราก็ใส่ไปเลยนะครับใครมีโค้ดอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องไปทำให้มันเป็นตัวใหญ่ คือพิมพ์เข้าไปอ่ะพิมพ์เข้าไปเลยครับไม่ต้องมีขีดไม่ต้องมีอะไรนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งให้เองนะครับผมจะลองใส่ให้ดูนะซึ่งโค้ดนี้ที่ผมโชว์เพราะว่ายังไงผมก็ใส่ได้แน่นอน <laughs> โอเคครับเสร็จสิ้นก็กด R2 เลยนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคเราเป็นโค้ดจากนี้นี่นี่ใช่ไหมแล้วก็กด redeem ไปเลยครับผมปุ้มเรียบร้อยครับอันนี้เขาก็บอกแล้วว่าเราใช้โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปง่ายๆครับคิดสั้นๆนะครับผมก็เอามาแชร์กันนะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับผมบางคนเพิ่งซื้อเครื่องใหม่หรืออาจจะยังใส่ไม่เป็นหรืออะไรยังไงก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ